สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ฝนตกไปแล้วนะครับตกเย็ดตกเย็ด อันนี้ฝนเบาแล้วนะครับก็เลยอ่ะปล่อย เด็กๆ ตอนจะอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สงสัยน่าจะ <laughs> เละละปล่อยก็ครับธรรมชาติเนาะ ดีดีกินอะไรดีดีฮะดีดีคิดถึงไหมเนี่ยโอ้มันคิดถึงจังมันไม่เจอลุงเดียเมื่อวานวันหืม อ่ะสาวสวยอ่ะ หืม คิดถึงอ่ะ คิดถึงอ่ะอืมโอ้ <laughs> ไงพอสกปรกหมดเลยนะเสื้อนะอืม <laughs> เจอรี่มาทุกหลามมาป้อมมาเลย สงสัยเจ้าของเขาไม่ให้มาครับผมนั่นว่าใจไม่เห็นน้องหลายวันครับ เจอรี่เจอรี่ มานี่มาเร็วมา เจอรี่ มาตั้งโซ่ยาวมาเลยครับนี่เพิ่งเห็นนะครับลุงเดีย โอ้ เจอรี่มามาเร็วเร็วเร็วสู้ออกมาเร็วมามา มาเร็ว เร็วเร็วเร็วไก่หลามไงเจอรี่อ่ะ โซ่เส้นเดียวเบอร์เตอร์มานี่มาเร็วมา เออมามามาเนี่ยโอ้โอ้โอ้ แป๊บเดียวโอ้โหโซ่เส้นเบอร์เรอเลยโอ้โห เอฟ ซี ดูแบบเส้นเดียวโอ้โหสิบโลครับผม สงสัยเจ้าของครับผมเราก็พูดยากเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันนั้นเดี๋ยวเขามาเอาเองครับ ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับเส้นนี้ โซ่เส้นใหญ่เลยครับผม โอ้เจอรี่เออเออรุดแล้วเจอรี่นะ มาพร้อมมาเลยเหรอกินข้าวเออเดี๋ยวเดี๋ยวปานังตะไม้เนาะ กินอาหารก่อนก็ได้มาเร็วมาอาหารมีมา เอาเอานี่ของดีๆนะ เอามาเจอรี่มา ดีๆอย่าหวงอย่าหวงอย่าหวง เอาเอา เออเอา เอออันนี้ของ ไอ ของหนูอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยของหนูมา เนี่ยแล้วของหนูทำไมหนูไม่ เออ <laughs> ห่วง ก็ไม่ห่วงเขาไม่ไม่ให้หรอกครับผม เออโอ้โหครับผม สงสัย คาดมากับลุดนะสงสัยดินดินจะลุด มาลากโซ่เดินมาไม่ไกลรถครับ <laughs> นี่จะกล้องรู้ว่าแล้ว ลงปลดอ้ายนี่สงสัยจะกล้องโวยวายน่าดู <laughs> เส้นเดียวเบอร์เลอร์เลยครับ เอากินให้อิ่มเอา บุญรอดไปเล่นน้ำที่ไหนแล้วบุญรอด น้องก็นอนกินเลยน้องนะ ฮะ นอนกินเลยนะ มันเกินไปดิวะฮะ เส้นเดียวเบอร์เตอร์ครับเส้นเดียวบอกเบอร์ได้เลย <laughs> โอ้ยไม่ส้มกับมาเลย เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ อืม อืม นอนกินแล้วครับอืมอืม นอนกินแล้ว อืม อืม เอากินเร็วกินกินให้หมดเอา ยังมีอีกนั่นน่ะ อืมเอา อืม บุญรอดต้องได้ไปเล่นครับผม ไม่เห็นว่าเขากินอาหารกันเรียกก็ไม่มา เอาไปไหนมาไปไหนมา อืมไปไหนมา อันนี้มากินมา มากินกับพี่นี่แหละมา อ่าดีดีห่วงนะ อ่า อ่าเออเอาเอา อืม ดูกับโชว์ แล้วถึงกล้องบนร้อน เตียบกันไม่ติด โอ้ยเสียลำนอ ที่ลามน้องดู เอฟซีดู โอ้ยเจอรี่เอ้ย อิ่มแล้วเจอรี่ อ่าอิ่มยัง จงใจอิ่มนะครับอ่าไปไปถ้างั้นไปเดินเล่นไปอิ่มแล้วไป เออกินไม่หมดครับ เอาให้จะเต็มทีเลยครับตะกี้ เออ เอารอดกินเดี๋ยวมันห่วง ไหนตัวเองก็มี อืม อืมกว่าม่วง เออกินให้หมดกินให้หมดเอาดีๆอ่า เอา ยิ้มแล้วครับเดินกลับเลย ไม่เอาไม่เอาไปกินในถ้วยหมดไปเดี๋ยวไปกินในถ้วยหมดในถุงไม่เอา อืม วนกันสามถ้วยเลย อืม อืม หมดยังอ่ะในถ้วยหมดยังอ่ะ หมดยังอ่ะในถ้วยฮะสาวหน้าบากนะจนนะ หมดยังอ่ะ นี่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 มาเอานี่มา นี่ นี่ไง เออ ไอ้หนูว่วงอ่ะ ที่ร้อนตุกตัวเหรอ ตัวเองไม่ยอมกิน อ่า ร้อนตุกตัว อ่า ดีดีรักน่ารักครับผมกับน้องดีดีไม่แห้งนะแต่ถ้าเสียโดไม่ได้ครับ ห่วงตัวก้าวครับ อืม ดูอิ่มกันยังอิ่มกันยัง อิ่มกันยังดูดูแย่งกันกินครับ คือพูดได้ว่า <laughs> ไม่ให้เสียเปรียบกัน ปีกินกับน้องกินน้องกินก็ปีกิน เอาเลยเอาเลยเอาเลย พอมั้งต่อไป เออที่มันเสียหิวก็มากินอีก แย่งกันกิน <laughs> นึกถึงคน <laughs> นึกถึงเด็ก <laughs> เห็นไหม แล้วมันจะมันกินคือมันเอิร์ดกันนี่ครับคือมันแย่ง คือถ้าเธอกินก็ฉันกินฉันกินก็เธอกิน แกล้ง <laughs> เหมือนเหมือนเด็ก อืม หยอกกันอารมณ์ดีเลย <laughs> เชอรี่ไปแล้วครับผม เดินออกดังล่างกำแพงไปเลยพออิ่มถึงกังขยาได้กับเขาก็ไม่คุยนะครับผมเนาะ กินอิ่มกลับบ้านไปเลยครับไปไปบ้านไปเร็วไปไปอิ่มแล้วไปเร็วฝนตกไป นู่นครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ตำตามืดมาอีกแล้วครับผม เนี่ยเด็กๆเล่นสักพักก็ ปลาข้าวตีผักเลยครับ นอน ฝนมันตกดูดูโอเคครับผมเรากินนี้แค่นี้ครับ